พ่อค้าที่มีความใสซื่อไม่คดโกงไม่คดงอนั้นมีลักษณะอย่างไร พ่อค้าดังกล่าวนั้นจะเป็นบุคคลที่เปิดกว้างกับบรรดาหมู่มวลมนุษย์ เป็นคนมีความใจกว้าง เขาพร้อมที่จะให้อาหารผู้ที่มีความยากไร้ พร้อมที่จะเสียสละให้กับผู้ที่ยากจน พร้อมที่จะให้การเลี้ยงดูเด็กกำพร้า บุคคลที่จะผัดผ่อนให้กับบุคคลที่อัตคัดไม่มีเงินพอที่จะซื้อสินค้าของเขา บุคคลที่ช่วยเหลือกับคนที่มีความต้องการ บุคคลที่ให้คนที่ว่างงานได้มีงานทำ ให้บุคคลที่เขาโสดได้แต่งงาน ทำให้คนคนนั้นได้มีงานทำ จนกระทั่งเขาได้สามารถที่จะเก็บหอมรอมริบ มีเงินเป็นสินสอดไปขอมุสลิมะมาเป็นภรรยาของตน พ่อค้าที่มีลูกจ้างที่ดี อย่าลืมนะครับ พ่อค้าในบางครั้งเนี่ยเขาอาจจะไม่สามารถดำเนินกิจการด้วยตัวคนเดียวเขาได้ สืบเนื่องมาจากกิจการเขาใหญ่มาก เขาก็จะต้องมีลูกจ้าง ทำให้บุคคลนั้นได้ใช้หนี้สินของตัวเอง ช่วยบุคคลที่ลำบาก ปัดเป่าทุกข์ร้อนให้คนที่กำลังอยู่ในภาวะทุกข์ร้อน เขาเป็นบุคคลที่ใจบุญและใจกุศล ไม่ขี้เหนียว พร้อมที่จะเอื้อประโยชน์ให้กับบุคคลที่เป็นคู่ค้าหรือลูกค้าของเขาได้เสมอ พ่อค้าแม่ค้าหรือผู้ประกอบการสมาชีพต่างๆ ที่ซื่อสัตย์เชื่อถือได้นั้นถือว่าเป็นบทบาทสำคัญในการสร้างอารยธรรม ธรรมเนียมปฏิบัติ และเป็นบรรทัดฐานอันดีงามให้แก่สังคมสืบไป อิสลามจึงยกเกียรติพ่อค้าแม่ค้า สถานะของเขาย่อมอยู่ร่วมกับบรรดานบีซิดดีกีและชูฮะดะ อิสลามตั้งความหวังกับบทบาทพ่อค้าแม่ขายผ่านทางคุณลักษณะซื่อสัตย์สุจริต ทำไมถึงเป็นเช่นนั้น ก็เพราะอิสลามก็หวังด้วยว่า พ่อค้าแม่ขายจะเป็นนักดะวะห์ไปในตัว เป็นผู้ที่เผยแผ่อิสลามผ่านทางอัคลากจรรยามารยาทด้วยกับการประกอบสัมมาอาชีพของเขาที่เขาซื่อสัตย์สุจริต เชื่อเลยครับว่าถ้าหากว่าเขามีคู่ค้าที่ไม่ใช่มุสลิม เป็นลูกค้าที่เป็นต่างศาสนิกมาซื้อของกับท่าน และเขาพบว่าท่านเป็นมุสลิม และท่านก็ค้าขายอย่างตรงไปตรงมา ไม่หนำซ้ำ ท่านกลับแถมอะไรให้เขาอีก เขาจะเกิดความประทับใจ และเขาก็รู้ว่าทำไมอิสลามใจดีจัง พ่อค้าแม่ขาย แทนที่จะเอากำไรมากๆ แต่พร้อมที่จะเสียกำไร ผมใช้คำว่าเสียกำไรนะครับ ไม่ใช่ขาดทุน พร้อมที่จะเสียกำไรไปบางส่วนเพื่อแลกมากับ ความรู้สึกดีๆที่คู่ค้าหรือลูกค้าของเราเนี่ยจะมีความรู้สึกดีๆกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ความรู้สึกดีๆที่อยากจะเป็นคนดี อยากจะส่งต่อความดีที่ได้รับจากพ่อค้าไปส่งต่อให้กับคนที่เขาจะเอาสินค้านั้นไปขายต่อไปด้วยซ้ำไป อิสลามมีมาเพื่อต้องการให้สังคมเป็นเช่นนั้น ด้วยกับกฎเกณฑ์การซื้อขายชื่นชมพ่อค้าที่ซื่อสัตย์ อัตตาจิรอัสซะดุกตะฮตะซิลลิลอารชิเยามัลกิยามะห์รายงานโดยอัสบะฮานีวัลไดรมี คือพ่อค้าแม่ขายที่มีความใสซื่อบริสุทธิ์ ตรงไปตรงมาอย่างถึงที่สุด มีคุณธรรมสูงสุด ย่อมอยู่ภายใต้ร่มเงาแห่งอารัชในวันกิยามะห์ ผมขอฝากคำสอนของลุกมานที่จะสอนลูก ได้กล่าวว่า ยาบุนัย โอ้ลูกเอ๋ย อิสตักนิบิลกัสบิลฮาลาลอานิลฟัก ลูกจนพอเพียงด้วยกับสัมมาอาชีพของลูกที่เป็นสัมมาอาชีพที่สุจริตจากการที่ลูกจะยากจนหมายถึงการที่ลูกมีสัมมาอาชีพที่สุจริตมันพอเพียงแล้วเราไม่ต้องไปแบกหน้าแบกตาไปขอไข่ฟะอินนะฮูมัฟตะกรอะฮัดุนอิลลาอาซอบะฮูซะลาสุกิซอลินใครก็ตาม ที่ไม่ยอมแสวงหาด้วยกับสัมมาอาชีพที่ฮาลาลแน่นอนเขาจะต้องประสบกับสามประการด้วยกันฟังนะครับ ริกกอตุนฟีดีนี เขามีศาสนาที่อ่อนแอหมายถึงสถานะศาสนาของเขาเนี่ยอ่อนแอเขาไม่ค่อยเคร่งครัดในศาสนาของเขาวะฎอฟุนฟีอักลิเขาเป็นคนที่มีสติปัญญาอันอ่อนด้อย วะซาฮาบุมุรูอะติฮีและภาพพจน์คุณค่าแห่งคุณธรรมในจิตใจของเขานั้นอ่อนด้อยลงคุณค่าภาพลักษณ์ในตัวตนของเขานั้นหายไป วะอะซอมุมินฮาซิฮิสซะลาสและสิ่งที่มันเลวร้ายมากไปกว่าสามความต่ำต้อยที่ผมได้กล่าวนี้มันก็จะมีสิ่งที่ติดตามมาก็คืออิสติกฟาฟุนนาซิบิฮีสุดท้ายแล้วสิ่งที่เขาได้รับอันสืบเนื่องมาจากว่าเขาเป็นคนที่ไม่สุจริตตรงไปตรงมาเขาคดโกงเขาต้มตุ๋นเขาหลอกลวงเขาปกปิดเขาหมกเม็ดสินค้าของเขาที่อ่อนด้อยสิ่งที่ตามมาที่ดุนยาเขาได้แน่นอนเลยก็คืออิสติกฟาฟุนนาซิบิฮี มนุษย์หรือผู้คนประชาคมก็จะดูถูกดูแคลนตัวตนของเขาผู้คนก็จะแหนงหน่ายไม่อยากจะไปอุดหนุนสินค้าของพ่อค้าแม่ค้าแบบเพศนี้อีกแล้วอันสืบเนื่องมาจากว่าเขาไม่ได้เป็นอัตตายึดอัสซอดุกนั่นเองฉะนั้นขออัลเลาะห์ตะอาลาประทานสิ่งดีงามและให้เรานั้นมันดุอาต่ออัลเลาะห์ด้วยกับดุอาส่งท้าย ที่ผมจะส่งท้ายด้วยดุอาต่อไปนี้เพื่อที่จะได้ไปนำอ่านโดยเฉพาะอย่างยิ่งอ่านหลังละหมาดวันศุกร์ก็ได้อ่านวันศุกร์ก็ได้จะเป็นดุอาที่ทำให้เรานั้นไม่อยู่ในภาวะของความอัตคัดตลอดไปยากอนียุยาฮามีดยามุบดิอุยามุอีดยารอฮีมุยาวะดูดอักนินาบิฮะลาลิกะอันฮารามิกวะบิฏออะติกะอันมะซียะติกวะบิฟัดลิกะอัมมันซิวากโอ้อัลลอฮ์ผู้ทรงร่ำรวยโอ้อัลลอฮ์ผู้ทรงยิ่งในการสรรเสริญผู้ทรงเริ่มต้นผู้ทรงนำสิ่งที่หายไปหวนคืนกลับมาโอ้ผู้ทรงเมตตาโอ้ผู้ทรงมีความรักใคร่อักนีนาบิฮะลาลิกะอันฮารามิกขอพระองค์ได้โปรดทำให้เรานั้นได้ร่ำรวยด้วยกับสิ่งที่ฮาลาลของท่านให้เรานั้นพอเพียงกับสิ่งที่พระองค์ได้อนุมัติไม่ต้องให้เรานั้นเบี่ยงเบนไปหาของที่ฮารอมอีกเลยยาอัลลอฮ์ยาอัลลอฮ์ขอให้เรานั้นพอเพียงอยู่กับการตออัตต่อพระองค์อย่าให้ฉันได้ผินไปสู่การทรยศต่อพระองค์เลยยาอัลลอฮ์วะบิฟัดดิกะอัมมันซิวะและขอให้ข้าพระองค์นั้นพอเพียงด้วยกับมหากรุณาธิคุณแห่งพระองค์ให้ฉันนั้นไม่ต้องหาใครที่นอกเหนือไปจากพระองค์เลยยาอัลลอฮ์และอินชาอัลลอฮ์ถ้าเราเป็นผู้ประกอบการเป็นพ่อค้าแม่ขายอยู่ด้วยเราก็จะได้อยู่ในบุคคลที่ได้ชื่อว่าอัตตาจิรอัสซะดูกอัลอามีนอินชาอัลลอฮ์มาอันนบียินวัสซิดดีกีนบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์